เราไปฟังนะครับว่าทำไม องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ เราไปฟังเรื่องราวเรื่องนี้จากพี่แก้มบุ๋มดูนะว่าศักดิ์สิทธิ์ยังไง
เพิ่มมีแต่คน ที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายอ่ะไปวัดนั้นกันเยอะมากจริงๆคือหมอดูที่แบบไม่เชื่อมากๆใช่ป่ะ พี่เต็มคืออยากทำแบบองค์ปู่อีกมากๆใช่ใช่อยู่ใต้ฐานพระพุทธใช่โอ้ใช่ใช่ใช่นั่นแหละต้อง ที่พิษณุโลกวัดใหญ่ เพิ่มมีแต่คน ที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายอ่ะไปวัดนั้นกันเยอะมากจริงๆใช่หนูอยากสร้างอีกเพราะว่ามันจะบอกว่าวัดจุฬามณีที่แบบทุกคนไปอ่ะหนูก็เป็นแบบส่วนหนึ่งในการช่วยสร้างปู่จ้ะ ถ้าใครตามมาวันนั้นน่าจะได้มีโอกาสได้ด้วยแหละ
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่บูชาและเคารพศรัทธาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณทุกคนน่าจะเจอเรื่องปาฏิหาริย์และสามารถที่จะพลิกชีวิตของตัวเองได้ ฉะนั้นครับ ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโปรดแชร์คลิปนี้ไปหาคนที่คุณรัก และขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนครับ